กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะครับมิ้นชันตาบีจีนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
อ่ะนี่
อะไร
โอ้ยตอนนี้มีข่าวใหญ่ด้วยอ่ะขมิ้นชันตาบีจีเนี่ยความเหมือนที่แตกต่างเหมือนกันตรงที่เป็นขมิ้นเหมือนกันแต่ว่าวิธีผลิตมันแตกต่างกันนะคุณผู้ชมคือมันเขาผลิตเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นเนี่ยที่มันคุณผู้ชมทานกันในท้องตลาดเนี่ยเขาใส่ทั้งเปลือกและบดผงออกมา
อืม
แต่ BG ไม่ใช่นะคะเขาสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบ100% ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบดผงออกมาใส่ในปริมาณที่มากกว่า
ครับ อืม ครับ
นะใส่ในปริมาณที่มากกว่านะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันนะฮะ ใครที่ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะ
ครับ
โรคกรดไหลย้อนนะฮะแล้วก็โรคกระเพาะเนี่ยนะฮะแสบกระเพาะขมิ้นชันเอาอยู่เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อแต่พอทานแล้วมันเอาอยู่จริงๆคุณผู้ชมนะฮะประมาณ5นาที10นาทีก็รู้เรื่องแล้วสำหรับ BG นะฮะวันนี้นะฮะขมิ้นชันตา BG ซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านไว้นะคุณผู้ชมนะฮะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยค่ะ
จัดเลยครับ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละ290 บาทนะครับแล้ววันนี้นะครับมีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะครับซื้อ5กระปุกราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองนะครับสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ครับ0957184624ครับหรือที่ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจนะครับลงติดต่อโฆษณานะฮะกับรายการเราเม้าส์มันส์คันปากครับอย่าลืมครับเบอร์นี้ครับ0900899995นั่นเองนะครับ
อ่ะมีข่าวด่วนเข้ามา
ด่วนอมเปิดอยู่พอดีเลยเนี่ย
เขาบอกว่าด่วนนะคะศาลนะน่าจะเป็นศาลจังหวัดนครสวรรค์เนาะ
ครับ
ศาลตัดสินประหารชีวิตนะฮะอดีตผู้กำกับโจ้นะฮะ
อืม
แต่มีเหตุบรรเทาโทษเนื่องจากเยียวยาผู้เสียหายเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิตค่ะนะคะ
ครับ โจ้ถุงดำนั่นเอง
โจ้ถุงดำ
นะฮะ
โอมถุงยางนะคะ
<laughs> โจ้ถุงดำพอนะฮะ
นะคะ
พอเด้งขึ้นมาก็เลยลองเปิดดูซิว่า
อ่านรายละเอียดหน่อยสิอ่านรายละเอียดเป็นยังไง
อะไรนะ ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางพิพากษาประหารชีวิตนะฮะ
อ๋อไม่ใช่นครสวรรค์ใช่ไหมโอเคค่ะ
ไม่ใช่ครับอดีตผู้กำกับนะฮะผู้กำกับโจ้นั่นแหละเอาพูดง่ายๆแล้วก็จำเลยอีก5คนครับฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือนะฮะโดยกระทำทารุณโหดร้ายแต่ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตครับเนื่องจากมีการเยียวยาโดยจ่ายค่างานศพและมอบค่าเสียหายให้กับพ่อแม่ผู้เสียชีวิตคนละ
ค่ะ
300,000 บาทรวมแล้ว 600,000 บาทนะครับส่วนจำเลยที่6นะฮะคือทางด้านของดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นครับเป็นเพียงคนเดียวที่ศาลพิพากษาว่าไม่มีความผิดฐานร่วมกันฆ่าแต่มีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
และร่วมกันนะฮะตั้งแต่5คนขึ้นไปในการข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวและเกิดอันตรายต่อชีวิต
ค่ะ
ให้นะครับลงโทษนะฮะจำคุก8ปี
อืม
แต่มีเหตุให้ลดโทษเหลือ5ปี4เดือนนั่นเองนะครับ
อ่ะนะคะก็นี่คือศาลชั้นต้นนะคะ ศาลชั้นต้นนะฮะ อ่าก็เดี๋ยวดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
ก็เจอ4ข้อหานั่นแหละที่ทางด้านของ
อืม ต้อง
อัยการยื่นฟ้องกับอดีตผู้กำกับโจ้แล้วก็พวก
ก็ไม่รู้ว่าทางพ่อของผู้กำกับโจ้จะยังไงต่อไปว่าเขาพอใจกับคำตัดสินไหม นะฮะไม่ต้องประหารแต่ว่าจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ
อันนี้ที่อ่านเมื่อกี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของ BBC News จากประเทศไทยนั่นเองนะครับ
นะคะอ่ะข่าวต่อไปค่ะ
ไปกาญจนบุรีกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเมื่อวาน
อืม
อะไร
บ้านนี้รันไง
ไปหรือเปล่า
ฮะ
ได้ไปหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเพราะรันเขาขายของอยู่ตลาดเลดมาร์เก็ตอืม
ลุงจรูญครับชนะ3ศาลแต่ไม่จบสิครับเพราะว่าครูปรีชา <coughs> สู้ต่อนะครับเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของคนไทยมาโดยตลอดกี่ปีแล้วแม่
โอ้ย นานแล้ว
<laughs> หวย30ล้านคุณผู้ชม
ตั้งแต่ปี60น่ะ
หวย30ล้านนะฮะโดยครูปรีชาเป็นโจทยื่นฟ้องลุงจรูญครับเป็นจำเลยครับว่าจำเลยเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ไปซึ่งลอตเตอรี่ดังกล่าวถูกรางวัล30ล้านบาทยื่นฟ้องนะฮะในความผิดฐานยักยอกทรัพย์และรับของโจรครับซึ่งใช้เวลายาวนานนะฮะในศาลกว่า5ปีแล้วตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนะครับเดี๋ยวไล่เป็นศาลเลยว่ามีอะไรบ้างนะคุณแม่เพราะเขาสู้กัน3ศาลทีเดียวนะครับศาลชั้นต้นฟังข้อเท็จจริงว่าโจทก์เนี่ยไม่ใช่ผู้ซื้อสลาก
ค่ะ ค่ะ
จึงไม่ใช่ผู้เสียหายและมีคำสั่งยกฟ้องลุงจรูญครับเนื่องจากพยานและก็หลักฐานที่โจทยื่นฟ้องนะครับคุณผู้ชมไม่ตรงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าลุงจรูญนั้นมีความผิด
โอ้แต่ป้าบ้าบิ่นไม่ยอมนะ
อันนั้นคือศาลชั้นต้น ต่อมาครับในชั้นศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์ก็ยังยื่นฟ้องนะครับสามารถอุทธรณ์ต่อได้โดยใช้ช่องว่างในคำพิพากษายกฟ้องของศาลชั้นต้นเนื่องจากไม่ได้วินิจฉัยว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่นะฮะ
อืม อืม
ตัดสินเฉพาะในส่วนของโจทก์แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วศาลอุทธรณ์พิพากษา ยืนยกฟ้อง นะ
ยืนเขายืนตามศาลชั้นต้นค่ะ
นั่นแหละครับก็
พิพากษายืนแค่นั้นจบค่ะ
ระบุว่านะฮะอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น
อืมก็ยืนตามศาลชั้นต้นไงเออ
นะ กระทั่งมาสู้กันในที่
ศาลสุดท้ายศาลฎีกา
ศาล ฎีกาพิพากษาเรียบร้อยแล้วว่าคดีลอตเตอรี่30ล้านนะฮะครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายจึงถือว่าสิ้นสุดคดีถือว่าลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูปรีชา
อืมก็คือจบ
นะครับ ด้านของทนายตั้มนะฮะก็แน่นอนว่าทนายตั้มสิทธาเองทนายของลุงจรูญก็โพสต์ Facebook ว่าปิดมหากาพย์หวย30ล้านศาลฎีกา ยืนยกฟ้องครูปรีชาลุงจรูญชนะ3ศาลรวดเลย
อืม
ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจกันมาครอบครัวลุงจรูญด้วยนะครับนี่แหละฮะ
เออ ค่ะก็สามศาลก็จบแล้วค่ะศาลอาญานี่ก็คือศาลติดคุกนะคะ
ครับ
เป็นคดีอาญาแผ่นดินก็คือติดคดีเขาฟ้องให้ลุงจรูญเนี่ยหมวดจรูญเนี่ยติดคุกแต่ว่าศาลท่านมองแล้วพิเคราะห์แล้วเนี่ยท่านบอกว่าพยานบุคคลเนี่ยคุณป้าสามคนเนี่ยให้การสับสนกันเองนะคะ
ครับ เจ๊เกลียวเจ๊พัดและเจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินเนี่ยสามสาวเนี่ยนะคะ
โอ้ย
คุณป้าแจกอะไรแจกลอตเตอรี่นักข่าวที่ไปทำข่าววันเมื่อวานด้วยนะคะคือศาลท่านมองว่าให้การขัดแย้งกันเอง
ครับ
นะคะแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะคุณป้าบอกว่าทำไมไม่คุณป้าไปให้สัมภาษณ์หน้าศาลที่จังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าทำไมไม่เชื่อพยานบุคคล
ว่า
ทำไมไปเชื่อนิติวิทยาศาสตร์ดิฉันจะบอกอะไรให้คุณป้าฟังนะคะว่าพยานบุคคลเนี่ยเชื่อไม่ได้
ครับ มันจะพูดอะไรก็พูดได้
มันจะพูดได้หมดค่ะ แต่นิติวิทยาศาสตร์มันไม่โกหกค่ะ
ตายตัวแน่นอน
มันไม่โกหกค่ะ
ครับ
นิติวิทยาศาสตร์เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกโดยเฉพาะในประเทศสหรัฐอเมริกา
อือฮึ อ่า
นะคะคราบเลือดนะคะการกระเซ็น DNA
อืม
เส้นผมทุกอย่างเนี่ยเขาจะต้องอาศัยนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
บางคนเนี่ยเคยดูรายการนี้ไหมเขาเรียกว่าสืบจากศพ
อืม
ไม่รู้ว่าตายยังไงในห้องนี้อยู่ๆก็นอนเน่าตายอยู่ นะคะจนเขาใช้นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาไข ปัญหาถึงได้รู้ว่าโดนยิงก่อนแล้วก็โดนแทงที่หลัง
อืม อืม
แล้วก็โดนลากศพไปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าเมื่อล้างคราบเลือดออกมาแล้วหรือว่าเช็ดทำความสะอาดแล้วไม่ได้หมายความว่าคราบเลือดจะไม่เหลือคราบอีกนะคะเขาปิดห้องแล้วใช้อินฟราเรดดูค่ะมันจะเห็นหมดเลยการกระเซ็นของเลือดการลากศพ
อืม อืม
รอยเท้ารอยนิ้วมือนี่คือนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งนิติวิทยาศาสตร์จะไม่โกหก
ครับ ใช่ครับอ่ะภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นกันนะฮะครูปรีชาแล้วก็จะมีอีก3คุณเจ๊เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ๊เกลียวเจ๊พัดหรือว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยยื่นมินิฮาร์ทให้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้นะครับจะเดินหน้าด้านคดีแพ่งครับไม่จบง่ายๆจะฟ้องเรียกทรัพย์คืนจากลุงจรูญ
เดี๋ยวป้าก็โดนเพราะว่าเขาจะฟ้องไอ้นี่ไงทนายเขาบอกแล้วไง
อืม
สามคนเนี้ยสามสาวทีสเกิร์ตเนี่ย
ครับ ครับ เพราะในคำพิพากษาวันนี้เองเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะครับยังไม่มีการระบุว่าลอตเตอรี่เป็นของใครเนื่องจากคดีนี้ตนได้มีการฟ้องเรื่องของการยักยอกทรัพย์นะครับซึ่งในการฟ้องตนมีองค์ประกอบบางอย่างไม่ครบมีหลักฐานบางอย่างที่ตนพยายามนำเข้าสู่การพิจารณาแต่ยังไม่ได้นำสืบครับคือซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่เพราะตอนที่ตนเนี่ยไปรับลอตเตอรี่ยังอยู่ในซองตนเนี่ยจะดันเรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่บริเวณไม่ใช่บริเวณเข้าสู่การพิจารณาของคดีแพ่งเขาบอกแบบนี้อันนี้คือจากฝั่งของ ครูปรีชานะครับส่วนกรณีที่ลุงจรูญมันจะไปเหลือทำไมแล้วเขาพูดอย่างนี้มาลุงจรูญก็บอกว่าอ่ะแน่นอนพูดแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะฟ้องกลับครูปรีชากรณีฟ้องเท็จด้วย
เหรอ ฟ้องเท็จหนักค่ะ
ไม่รู้สึกกังวลเพราะเป็นเรื่องของอนาคตพร้อมยืนยันว่าลอตเตอรี่เป็นของตนทิ้งท้ายว่าความจริงมันคือความจริงนะครับเพราะว่า
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่ถ้าเกิดคนพูดความจริงมักจะไม่รอด
ถูกต้องเพราะว่าทนายตั้มก็อยู่กับหมวดจรูญ ลุงจรูญ
<laughs> โอ้ย
<laughs> เขาจะฟ้อง สรุปง่ายๆว่า30ล้านไม่จบที่ฎีกาเพราะว่าจะไป
ไม่ใช่ฎีกาจบแล้วลูก
จบไม่หมายถึงว่าครูปรีชาไม่จบ
แกไม่จบที่อาญาแกจะไปจบที่แพ่งแต่แพ่งเนี่ย
เออ ครับ
โอ้ ขนาดอาญายังไม่รอดกันเลยแล้วแพ่งก็จะรับเหรอ
เออ ก็ใช่ไงก็ไม่ยอมเดี๋ยวจะไปสู้
บางทีก็ต้องตั้งสตินิดนึงนะคะ
หมายถึงใคร
ทั้ง ครูเนี่ยแหละค่ะ <laughs> เห็นว่าลาออกแล้วนี่
<laughs> เออ
ลาออกจากการเป็นครูแล้วไปเปิดร้านอาหาร
ครับ อืม
สู้ต่อไปกับคุณครูค่ะเป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะ
<laughs> ให้กำลังใจลุงจรูญด้วย
ให้กำลังใจคุณครูปีชาไอ้คุณครูปีอะไรนะครูปีชา
ครูปรีชา อืม
ลุงจรูญแกรวยแล้วกำลังใจแกเยอะให้กำลังใจป้าบ้าบิน
อ่า ครับ อืม
แล้วก็อีกสองป้าด้วย
เจพาร์ท
พูดออกมาได้ยังไงทำไมไม่เชื่อพยานบุคคลแต่ไปเชื่อนิติวิทยาศาสตร์
เจ๊เกี่ยว เลิศ
โอ้ป้า จำไว้เลยนะคนเนี่ยเชื่อไม่ได้ที่สุด
เออ <laughs> นั่นแหละ
คนเนี่ยเชื่อยากที่สุด
ครับ
คนเนี่ยมีกุมความลับไปเยอะที่สุดและไม่พูดมากที่สุด
ครับ
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยมันบอกหมดเลยมันไม่โกหก
อืม ครับ
นะคะ
รอดูกันต่อไปนะครับเอาคุณผู้ชมครับไปดูคุณซาร่ากาคาซิงกินีกันนิดหนึ่งในการเผยวินาทีนะครับเผชิญหน้าหลังฟ้องหมิ่นคู่กรณีแล้วก็เปิดใจกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะหลังจากก่อนหน้านี้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างคุณซาร่าเองครับขอทำหน้าที่ปกป้องสิทธิตัวเองแล้วก็ลูกครับเดินหน้าฟ้องแล้วก็ดำเนินคดีกว่า30เคสมีทั้งดาราทนายความและก็ชาวเน็ตบางส่วนนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
วันนี้เองเนี่ยนะครับซาร่าเองครับโพสต์คลิปวิดีโอนาทีไปสถานีตำรวจเพื่อไปเจอกับคู่กรณีซึ่งเป็นเคสนี้เนี่ยเคสแรกที่มีการหมิ่นประมาททางโซเชียลมีเดียและก็ได้มีการติดต่อมานะครับเพื่อเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วก็ขอโทษ
อืม อืม
พอไปถึงนะสถานที่ตำรวจนะครับสถานีตำรวจเองเนี่ยคุณซาร่าก็ได้พบปะแล้วก็เผชิญหน้ากับคู่กรณีเป็นครั้งแรกเลยคุณแม่
ค่ะ
ก็ที่เขาเนี่ยเป็นกรณีหมิ่นประมาทนั่นแหละ
อืม
ไปว่าทางโซเชียลมีเดียนี่แหละแล้วก็ได้ไกล่เกลี่ยกันไปที่เรียบร้อยเนี่ยในภาพนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
จากนั้นนะครับคู่กรณีก็นำกระเช้าแล้วก็พวงมาลัยมาขอโทษคุณซาร่าพร้อมเปิดใจว่าขอโทษพี่ซาร่าจากใจจริงเพื่อที่จะแสดงความขอโทษจากใจจริงๆนะคะจึงนำกระเช้าแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยมามอบให้นะครับแล้วก็คำพูดของหนูนะขอโทษจริงๆ
อืม ค่ะ อืม อืม
นะที่แบบว่าไปทำร้ายแล้วก็ทั้งทางกายทางความรู้สึกอะไรต่างๆของครอบครัวคุณซาร่าเนี่ยนะฮะก็เลยขอโทษจากใจ
อืม อืม
ทำให้มันมีการตีความไปไม่ดีหรือว่าความหมายมันไม่ดีไปเลยเพราะว่าหนูอาจจะเป็นไปด้วยอารมณ์ของหนูด้วยตอนนั้นอันนี้คือคนที่เอามาขอโทษนะครับแล้วก็จากที่อ่านเสพข่าวมาตอนนั้นอาจจะเสพข่าวมาเยอะมั้ง
อืม อืม อืม
เลยโน่นนี่นะก็เลยไปโจมตีไปว่าคุณซาร่าไง
อืม
ด้านคุณซาร่าก็บอกโอเคไม่เป็นไรพี่เข้าใจวันนี้เราแบบกล้ามาขอโทษแล้วก็สำนึกจริงๆพี่ก็แบบให้โอกาสอะเมตตานะฮะขอบคุณที่วันนี้เรากล้าหาญที่จะมาขอโทษพี่แล้วก็กล้าหาญที่จะสำนึกในการที่จะมาเจอกับคุณซาร่าจริงๆนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะนะคะ ก็รับกระเช้าเอาดอกไม้นะคะ
ครับ
ก็ถือว่ายังเป็นคนใจดีน้องเขาใจดีนะซาร่าเนี่ยเขายังไม่บางคนเขาบอกเลยกระเช้าไม่รับอะไรดอกไม้ไม่เอากระเช้าไม่รับนะคะ
ครับ ขอเป็นเงินสดเท่านั้น
เงินสดเท่านั้น
ฟ้องให้ถึงที่สุด
นะคะ
หมิ่นประมาท
หนูยังเจอคนใจดีนะคะ
ใช
จะด่าใครในโลกโซเชียลต้องระวังด้วยนะคะ
่ ครับดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย
ก็มีเน็ตไอดอลคนหนึ่งไปด่านักข่าวคนหนึ่งอะว่าไม่มีจรรยาบรรณอะ
อืม อืม
นักข่าวเขาไปแจ้งความจับนะ
อืม ใครอ่ะ อ่ะเขียน แล้วนางว่าใคร
ด่านี่ไง
อ๋อ
เขาแจ้งความจับนะ
อืม
เห็นว่าต้องเสียเท่านี้นะ
อืมตามนั้นนะครับ นั่นแหละ
เขาแจ้งความจับนะ
ครับ
บางคนก็บอกไม่มีจรรยาบรรณไม่มีจรรยาบรรณเขาแจ้งความจับได้เลยนะคะต้องระวังนะคะเขาแจ้งความจับจ่ายเป็นแสนเลยนะคะ
ต้องระวังให้ดีๆนะครับ เรา จะเม้นจะพูดหรือว่าจะอะไรเราก็ต้องเช็คด้วยนะครับ
ไม่มีจรรยาบรรณไม่มีจรรยาบรรณนั่นแหละเขาแจ้งความจับนะคะ เสียเยอะนะคะ เสีย6 หลักค่ะ
อืมครับ
นะคะ อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะขมิ้นชันตาบีจีนะครับปวดท้องท้องอืดนะฮะแน่นเฟ้อจุกเสียดนะคุณผู้ชมนะต้องขมิ้นชันตาบีจีเท่านั้นวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
โอเคพักก่อนดีกว่านะครับในช่วงนี้ โปรวันนี้ครับ1กระปุกมี30แคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละ290 บาทนะครับแต่วันนี้ถ้าคุณสนใจโปรโมชั่นโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อ5กระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,000 บาททั่วเท่านั้นนี่เลยครับเบอร์ด้านล่างนี้ครับ0957184624และแอดนี่แหละครับมุมขวาหน้าจอสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนครับสนใจอยากจะลงโฆษณานะฮะมาวางด้านหน้าเหมือนขมิ้นชันตาม BG แบบนี้โทรได้เลยที่เบอร์นี้ครับขึ้นด้านล่างแล้ว0900899995นะครับ
พักกันสักครู่นึงก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ